แฟนใครเนาะรูปหล่อจริงๆ หรือคนนี้เป็นแฟนฉันเอง แฟนใครเนาะ รูปหล่อที่สุด หรือเป็นแฟนของน้องนุช คือรัศมีนั่นไง เธอคนนี้แสนดีมากมาย มองรูปเธอที่ใด คิดถึงตอนวันนั้น วันนั้นเจอกันที่ตอนฝนตก เธอมากางร่มให้ฉัน เราไม่เคยรู้จักกัน เจอฉันที่ข้างมารินพลาซ่า ฝนได้ตกลงมา เธอจ๋าคือฟ้าบันดาล เธอจ๋าคือฟ้าบันดาล เจอกันตอนวันฝนตกนะคะ ที่ข้างมารินพลาซ่า